หลังจากที่ได้เห็นภาพที่เขาโฆษณาว่าตอนนี้โอจาของเรามีร่างเซอร์ไวเหมือนกับริวคิและไนท์แล้วละครับแต่ว่าอันนี้หลายคนก็คงจะแซวแล้วครับ <laughs> โอจาพี่แกไปกินไข่จระเข้มาหรอพุงป่องแบบนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ตัวของ suit actor แหละครับอย่างคุณมาโกโตะจิโร่ที่เคยเป็น suit actor ของพี่โอจาตั้งแต่ปี 2002 ที่ตอนนี้พี่แกปาไป 57 ปีแล้วล่ะครับแหมจะให้หุ่น firm เหมือนตอนสมัยที่พี่แกเป็น suit actor แบ็กซันในปี 1987 คงจะไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับพอพี่อาซากุระแปลงร่างไปตัวบวมว่าถ้าเกิดกลายร่างเป็นร่างเซอร์ไวก็เท่ากับงูเหลือมกินไข่ <laughs> อันนี้หลายคนก็คงจะแซวแหละครับแต่ว่าก่อนนั้นแหละครับคลิปนี้ไม่ได้มาบูลลี่เรื่องหุ่นครับแต่ว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้เลยล่ะครับ
と楽しませろよ。
KAMENRIDER OJA ร่างเซอร์ไวครับแน่นอนในซีรีส์พี่โอจาจะโหดจะดิบจะเถื่อนจะเก่งและมีการโกงขนาดไหนแต่ว่าพี่แกก็ต้องพ่ายแพ้กับร่างเซอร์ไวไม่ว่าจะเป็นของ KAMENRIDER ไนบ้างของ KAMENRIDER ริวคีบ้างโดนยำโดนกระทืบอย่างเดียวเลยถึงพี่แกจะแพ้แต่ว่าก็ไม่เจ็บใจเท่ากับเอาพี่แกเข้าคุกครับทั้งซีรีส์เห็นได้ว่าอาซากุระจะแค้นคิเตากาบมากเลยสู้กันหยดสุดท้ายแต่เหมือนโดนตัดบทยังไงไม่รู้ครับเหมือนว่าตัวละครนี้มันว่างไม่รู้จะทำอะไรดีเอาไปรับลูกกระสุนดีกว่าครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับว่าพี่แกจะโหดร้ายเก่งโกงขนาดไหนและฆ่าไรเดอร์ไปเยอะขนาดไหนแต่ว่าเรื่องการตายของพี่แกเนี่ยดูอนาถทุกครั้งไปเลยครับไม่ว่าจะโดนตำรวจยิงบ้างโดน KAMENRIDER ฟาร์มฆ่าตายบ้างโดนไนท์ฆ่าตายบ้างหรือแม้กระทั่งในภาค SIC ที่พี่แกอนาถมากเลยครับถึงแม้ว่าพี่แกจะได้ร่างเซอร์ไวที่แย่งการ์ดมาจากไนท์เป็นร่างในรูปแบบของ SIC นะครับพลังเทียบเท่ากับโอดินสันเลยและโชว์การรวมร่างของ monster แต่ว่ากลับโดนถล่มด้วยปืนของ KAMENRIDER โซดาและแถมตายไม่พอชินจิที่ได้รับความโกรธแค้นกลายเป็นร่างริวงะยังไปกระทืบศพโอจาต่อครับแหมอันนี้อนาถจริงๆครับแต่ว่าไม่รู้ว่าในภาคของอัลไซเดอร์พี่แกที่ได้รับเป็นบทตัวหลักแบบนี้จะตายอนาถเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเพราะว่าวีรกรรมวีรเวรของพี่แกที่ทำในตัวอย่างเนี่ยไม่ควรให้อภัยครับอย่างปล้นธนาคารแบบนี้ฆ่าคนตามภาษาของพี่แกแบบนี้ซึ่งในตัวอย่างเจนพี่แกโชว์การ์ดทำนู่นทำนี่และแน่นอนซิสเซอร์คนใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ยดูจากโงเฮงแล้วตายแน่นอนแต่ว่าประเด็นในตัวอย่างที่ทุกคนจับจ้องทุกสายตาน่าจะเป็นการปะทะกันระหว่างโอจาเซอร์ไวและโอดินครับแน่นอนว่าโอจาในร่างสีทองแบบนี้น่าจะชิงการ์ดมาจากโอดินแน่นอนครับซึ่งการ์ดทั้ง3การ์ดนั้นร่างก็จะไม่เหมือนกันครับอย่างของเรนจะเป็นเซอร์ไวชิปู ซึ่งรูปแบบการ์ดจะเป็นสีน้ำเงินก็จะทำให้คาเมนไรเดอร์ไนท์นั้นมีร่างสีน้ำเงินหรือเกราะสีน้ำเงินและอาวุธเพิ่มเติมเหมือนกับโอจาที่ได้ร่างเซอร์ไวใน SIC แหละครับอย่างของชินจิจะเป็นร่างของเซอร์ไวลิกะซึ่งรูปแบบจะเป็นสีแดงก็ทำให้คาเมนไรเดอร์ริวคีนั้นมีเกราะสีแดงและอาวุธเพิ่มเติมแหละครับสุดท้ายกับตัวของโอดินที่ใช้กับตัวของเซอร์ไวมุกเกนครับและน่าจะเป็นการที่โหดที่สุดใน3ใบนี้ครับรูปแบบจะเป็นส่วนลำตัวของนกและผสมผสานระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีทองร่างโอดินแบบนี้ซึ่งถ้าการ์ด3ใบมารวมกันก็คงจะโหดละมั้งนะ <laughs> โดนแล้ว แต่ว่าหลายคนก็คงจะสงสัยครับว่าทำไมโอดินโดนโอจาชิงการ์ดเซอร์ไว้ทำไมโอดินถึงยังเป็นร่างเดิมอยู่ซึ่งอันนี้เป็นการคาดเดาจากตัวผมล้วนๆเลยครับผมคิดว่าโอดินนั้นเป็นร่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าพี่แกเป็น GM ครับเมื่อการ์ดพี่แกถูกชิงไปก็ทำให้พี่แกไม่สามารถใช้ความสามารถของพี่แกได้ครับอันนี้คือความคาดเดาจากตัวผมล้วนๆครับถ้าดูจากที่โอจาสามารถฟันโอดินได้ทางที่ไนท์เซอร์ไวไม่สามารถฟันโอดินได้เลยอันนี้ก็น่าจะเข้าเขาล่ะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ครับงานนี้เราต้องรับชมกันเองแล้วล่ะครับตามช่องทางใดช่องทางหนึ่งล่ะครับอย่างที่พี่บอลบอกครับช่องทางธรรมชาติ <laughs> ก็ไปหารับชมกันได้นะครับกับคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นล่ะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์ตามภาษาของเราถ้าเกิดว่าใครคิดว่า <laughs> พี่มันน่าจะเป็นแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับและตอนนี้ครับเรามีเสื้อหนังหมา300 บาทหนังแมว300 บาทและหนังหมี limited 400 บาทส่งให้ฟรีกันไปครับหรือถ้าเกิดใครอยากเหมารวมเนี่ยเราลดให้พิเศษ 1,000 บาท3ตัวเอาจัดไปครับเพื่อให้วงการทุกคู่ของเรานั้นเดินต่อไปได้และให้เรานั้นมีแดกต่อไปอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้นางหมามีร่างเซอร์ไวกับเขาบ้างโอ้ย